ก็อยู่ในเกม Sword Art Online Integral Factor อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะคอนเทนต์ของเราเนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจากการเปิดกาชานะครับ แน่นอนครับ ตอนนี้เนี่ยผมมี 22,335 เพชรนะครับทุกคน ก็ EP ที่แล้วเนี่ยเปิดตู้ชินอนไปละ2 rotation 12,500 เพชรนะครับ ก็สมหวังนะ ถือว่าไม่เกลือนะครับ ก็ได้หน้าตู้มาครบทั้ง 2 ใบนะครับ ทุกคนทั้ง PR 3 ใบนี้ แล้วก็Burst Sinon ใบนี้นะครับ ก็ happy ไปแล้วแต่ว่าคนเรามันโลภอ่ะทุกคนผมไม่พออ่ะ แล้ว Sinon เนี่ยก็มีใบที่ผมอยากได้หลายใบด้วยนะครับ ทุกคน ผมอยากได้วันนี้ผมอยากได้ mod ธนูครับ mod ธนูธาตุดิน แล้วก็ mod ธนูธาตุไฟรวมถึง PR 3 แล้วก็ใบ Awaken ธนู support หลายๆใบนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะทำการเปิดทั้งหมด2 rotation 12,500 เพชรนะครับ คนมันโลภอะทำไงได้ทุกคน มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะ กดเลยแล้วกันครับทุกคน ไป ขอเถอะอยากได้ mod ธนูไฟแล้วก็รวมถึงใบบวก damage ธาตุไฟนะครับทุกคน ธนู ธนู ไฟ โอ้โห ใบแรกมาเลยครับ โอเค มา มา โอ้โหซ้ำครับทุกคน ใบนี้ผมมีแล้ว ข้ามเลยนะ อะไรที่ไม่ใช่ธนูหรือว่า ability ผมขออนุญาตข้ามนะครับทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ability ครับเรียนรู้กัน เฮ้ยเอ้ยอ้าวมือลั่น อันนี้กดผิดนะทุกคน โอเค ขอแบบ VTR 3 อะไรอย่างงี้นะ เกลือครับ ธนูมาใบแรกเลยได้ลุ้น ข้ามเลยทุกคน ธนูข้ามนะครับ ข้าม ไม่มีธนูเลยเหรอ ขอธนู เอ้ย ability ได้ลุ้นนะครับ ไม่ได้ลุ้นนะ เลเปีย ไม่มีครับ ไม่ได้ลุ้น โอ้ ได้ใบมาใบแรกมาเป็น ability บวกครินะครับทุกคน ต้องบอกว่า <laughs> ซ้ำครับ ไม่เป็นไร เปิดกันต่อ rotation ที่2 อย่ารีรอ ลุย อ๋อ หลายคนถามผมนะครับว่าเพชรหาจากไหนนะครับ เพชรเนี่ยผมก็ฟาร์มอีเวนต์ต่างๆ ที่มันเป็นกิจกรรมเข้ามานะครับ รวมถึงพวกชั้นใหม่นะครับ ชั้น 83 ที่เข้ามาใหม่ผมก็ฟาร์มนะครับ แล้วก็เป็นเพชรที่ได้จาก GOG ครั้งล่าสุดนะครับ รวมถึง เพชรที่ดองไว้ เอ้า ธนู ชินอน เอ้ยไม่ใช่ ยุยไม่มา โอเค ข้ามนะครับ Ability ขอ VTR 3 VTR 4 ขวานข้ามนะครับ ขอมอดเถอะวะ โอ้โห ไม่มีธนูให้ลุ้นเลยทุกคน เลเปียมีใบดีๆไหมเนี่ย ability ไม่ได้ลุ้นเลยครับทุกคน ไม่มีธนูมาให้ลุ้นเลยครับ โอ้โห step 2ก็เกลือตามระเบียบนะครับ ทุกคน ไป เฮ้ย กดหน่อยเว้ย นอนเพื่อน เพื่อนรัก ขอหน่อยดิ ขอมึงมาสักใบได้ไหมเพื่อน เพื่อนบอกว่าเพื่อนจะมาหรือเปล่า ไม่รู้ กดเลยละกัน step 3การันตี Sinon 1ใบครับ ขอ mod ธนู ไม่ใช่คุณ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่เลเปียนะครับ อ๋อ เฮ้ย มาแล้ว mod หรือเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล mod mod โอ้ ability ขอเป็นใบที่ใช้ได้ โอ้ ก็ยังไม่มีครับ ใบนี้ผมยังไม่มี ก็บวก ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ใบนี้บวก crit damage นะครับ แล้วก็บวกเกจสวิตช์ก็ถือว่าโอเค อุ้ย มาอีกใบหรือเปล่า ยังไงสิ โอเค โอ้โห ถือว่าดวงดี มอด โอ้ เบิร์ดเหรอ โอ้โห ซ้ำครับ เบิร์ดซ้ำครับ โอ้ย แต่ว่า step 3มา2ใบนะ ได้การันตีอีกใบหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย แต่ว่าใบที่เราอยากได้เนี่ยยังไม่มานะครับทุกคน ธนูมีอีกไหมเพื่อน เพื่อนรัก ขอธนูหน่อยดิ โอ้โห มาแต่เลเปียเว้ย ขอ mod อะขอสัก mod ไฟหรือ mod แบบ mod ธนูไฟ mod ธนูดินอะเฮ้ย อันนี้การันตีป่ะ ผมไม่ได้นับนะครับ ใช่ไหม อันนี้การันตีนะฮะ ขอ mod mod เป็น X เป็น Connect Skill นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เป็น ถ้าไม่ใช่ธนูหรือ Ability เนี่ย ผมจะขอข้ามไปนะ ข้ามไปเลย
Awakening.
เฮ้ย PR ลมหรือเปล่า อันนี้ผมอยากได้ PR ลมนะ ไม่ได้ลุ้นเลยเว้ย เมเปียมาเยอะจัง
คนแช่งเอ้ยไม่ใช่คนเชียร์เยอะมาก
Ability go go go.
เฮ้ย มีแต่2ดาวเว้ย <laughs> เฮ้ย
เลเปีย
เอ้ย เดี๋ยวกันแปลกๆละ
เรียบร้อย
PR ลม PR ลม PR ลม 2ดาวทั้งนั้น เอ้ย มาแล้วอย่างเงี้ยเลย
เอ้ยเอามา
หมดธนูไฟหรือเปล่า
วัดปะเนี่ย
เอ้ย
สอง
ยุย
เอ้ย
ยุย
ไม่มา อาซึนามาแทนโอ้ไม่มีอยู่แล้ว
step แรกก็ตามระเบียบนะครับทุกคน
เรือ
เกลือ step ที่2 1.5 drop rate นะครับ เพิ่มเติม 1.3 ที่ไม่ใช่ 1.5 ผู้ผิด ดาบ ชินอนมีดาบไหม ไม่มีข้าม
อืม
Ability PR ลม PR ลม PR ลม VTR ก็ได้ Brazilian Sword Technique ไม่มาเว้ย แปลกๆละ
เริ่มใจเสีย
เฮ้ย 12,500 มันไม่ได้หากันง่ายๆนะเพื่อน
อุ๊ฟ
ขออีกสักใบหนึ่งที่ไม่ใช่การันตีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยหมดมาปุ๊บ
เอาวะ
happy เลยนะ ยุ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อ ไม่มา
คือให้มา
เฮ้ย แน่ๆมาทำให้ใจเสียกันอย่างนี้
เนี่ยฮะ
มาแล้ว อันเนี้ย
<laughs>
โอ้โห หวาน ไม่มานะครับ อย่าล้ม อย่าล้ม โอ้โห แย่แล้ว ตายแล้ว อยู่ดีๆไม่ว่าดีนะ ตอนแรกก็อารมณ์ดีอยู่ดีๆนะฮะ
ทองนโมไว้เลย
ได้หน้าตู้2ใบครบแล้วก็อารมณ์ดีอยู่ดีๆนะครับ มาหาเรื่องกับตัวเองซะแล้วนะ step 3 step สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ <laughs> นี่เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ขอนิดนึงทุกคน กด เอาล่ะ
เอาวะ
ขอ PR ลมไม่ก็ ธนูที่มันใช้ได้เหอะ 3 step จะได้หน้าตู้ใบเดียวจริงหรอ ที่เป็น4ดาวอ่ะ โอ้โห ผมไม่ได้นับนะ ว่านี่ใบที่เท่าไหร่ละ กดไปเลย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เนี่ยแหละ step นี้แย่มากเลยอ่ะ โอ้โห ไม่มีธนูมาให้ลุ้นเลย
อ่า
เท่าไหร่แล้ววะ โอ้
ใจเสียละ
ใจนี่อยู่แบบ ตะตุ่มแล้วทุกคน <laughs> โอ้ยไม่มีธนูเลย ขอการันตีอะขอเป็นธนูให้ได้ลุ้นเถอะ เฮ้ย อย่าบอกนะ นี่การันตีหรือเปล่า ยังไม่น่าใช่นะ
ไม่เอาวะ
ยังไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ ยุยมาเปล่าใช่เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้การันตีเหรอ เฮ้ยอย่าบอกนะเบิร์ตตามไม่เอา โอ้โห โอ้ย ทุกคน เบิร์ดผมมาซ้ำสองใบอ่ะ โอ้โห ก็ อันนี้คือผลประกอบการนะครับ ตอนนี้เหลือ 9,800 เพชร จริงๆ อยากจะกดต่อว่าหัวร้อนบวกเมานะครับ เพิ่งไป hang out กลับมานะ แต่ว่า ยังมีตู้ 5 step รอผมอยู่นะ เพราะงั้นเดี๋ยวเก็บไว้ทำคลิปหน้านะครับ เอาเป็นว่า 2 rotation วันนี้ถือว่าย่อยยับนะ <laughs> ถือว่าพังย่อยยับนะทุกคน ยังไงฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะ จะทำคลิปสุ่มเกลือมาให้ดูบ่อยๆนะครับ ไม่มีอารมณ์เลยว่ะ แค่นี้แหละ ไก่ปู
この先はどうするつも。